บ่าวทีสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้เลขเด็ดฮานอยทางช่องทางเลขเด็ดบ่าวทีนะครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันนี้เนาะธันวาคม หกแปด นะครับผมมาเจอกันผมเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับช่องทางฝั่งนี้ลงเฉพาะฮานอยนะครับสำหรับ ตอนนี้ในมาชิกโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับเน้นที่เจ็ดนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับผมพี่ปกวีนะสำหรับฝั่งนี้ผมจะเน้นเด่นตัวเดียวด้วยพี่ปกวีเนาะนะเมื่อวานก็นั่งลุ้นเลยที่มาชิกนะครับยันรอบสุดท้ายเลยเมื่อวานนะครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเนาะกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเนาะนะครับทุกๆแนวทางก็ถือว่าคัดเน้นหมดแล้วนะครับเป็นแนวทางมัดรวมนะถ้าเกิดชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้นะมาชิกนะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลกันนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับสำหรับแนวทางฝั่งนี้เด่นสามตัวนะฮิมาชิกโอ้โหเมื่อวานนี้มาในรอบพิเศษเลยสามตัวตรงเลยสำหรับในตัวเด่นนะครับมาเป็นสามตัวเลยสำหรับเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลกันยังไงขอให้เป็นวันดีๆสำหรับฮิมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะตามกันต่อสำหรับแนวทางเลขเด็ดฮานอยวันนี้นะครับทางช่องทางเลขเด็ดบ่าวทีนะครับซึ่งฝั่งนี้ก็จะลงเฉพาะฮานอยนะครับผมเนาะมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับธันวาคม หกแปด นะครับก็เรียนสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ขาประจำและขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับขอสรุปผลกันก่อนนะครับสำหรับ แนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับเจ็ดเก้าสี่นะสำหรับตัวเด่นเมื่อวาน นะครับเด่นสามตัวในมาชิกสลับฝั่งนี้นะนะครับแต่ว่าผมก็จะมาเน้นนะครับสำหรับพี่โปวีนะนะครับสำหรับเลขวิ่งนั่นแหละนะครับ เมื่อวานผมเด่นเจ็ดนะครับสำหรับเมื่อวานก็นั่งลุ้นกันสมาชิก <laughs> นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับว่าเจ็ดมาไหมนะครับสำหรับเมื่อวานในมาชิกนะเทียบเคียงสีน้อยนะ มีน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี คือเก่านะครับน้อยกินเนาะ พิเศษนะ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับเทียบเคียงสีหน่อยเนาะนะครับ อ่าน้อยเกณฑ์เมื่อวานแปดสี่สองสามเจ็ดนะ สามเจ็ดนะครับผมแล้วก็พิเศษ เจ็ดเก้าสี่เก้าห้าเนาะ เก้าห้านะนะครับผมเจ็ดไปหลักร้อยเลยนะครับเมื่อวานแล้วก็ปกติเก้าศูนย์ ห้าสี่สี่ ห้าแล้วก็สี่สี่ แล้วก็ วี พี ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสำหรับเมื่อวานนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับผมในตัวเด่นเนี่ยนะครับ อ่าสามารถที่จะจับคู่ได้เลยในมาชิกนะเนาะในตัวเด่นถ้าเป็นมัดรวมเนาะนี่นะครับเมื่อวานก็มาอยู่นะนะครับผมเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับเจ็ดเก้าสี่นะสำหรับในตัวเด่นเนาะนะครับเด่นละสามชุดนี่แหละที่เพียงซีน้อยน้อยขีดนะเสร็จปกติแล้วก็ วี พี นะครับผมอากาชาติเมื่อวานนี่ หกเจ็ดหกนะหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหกอากาชาติมาชุดนี้นะครับผม กาชาติมาชุดนี้เด้อนะครับสำหรับเมื่อวานนะ อันนี้กาชาตินะ อ่านะครับ นะถ้ายังไม่ชัดเจนอย่างไรนะครับเออถ้ายังไม่เข้าใจก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่าหนึ่งหนึ่งไม่ลงนะครับเบิ้ลมากระชากหนึ่งหนึ่งแล้วก็นอกิจอ่ะ แปดสี่สองสามเจ็ดมีไหมสามเจ็ด สามเจ็ดมีไหมนะครับ ไม่มีในมาชิกนะครับอ๋อนะครับเจ็ดโผล่ละนะครับแปดสี่สองไม่มีนะครับผม มีไหมสี่สองอาร์สี่สองมาชุดนี้นะครับผมเนาะนะครับแต่ว่าแปดสี่สองไม่มีเนาะนี่ สี่สองมาชุดนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าคัดเลยนะมาชิกนะครับเนาะนะครับเด่นสามตัวแต่ว่าเน้นพี่ปกวีอ่านะครับผม มีอะไรให้ชมนะครับผมจะได้ตื่นเต้นกันนะครับ อ่าแล้วก็เจ็ดเก้าสี่เก้าห้านะเจ็ดเก้าสี่เอาเก้าสี่ชุดนี้นะถ้าจับถ้าจับคู่เนี่ยผมอธิบายอยู่ว่าเออสามารถที่จะตัดเป็นคู่ได้คือกันนะครับผม อ่าเก้าสี่โอ้โหเจ็ดเก้าสี่มาสายไม่นั่งเลยนะมาชิ เออเอานี่จะว่าไปแล้วนี่เห็นไหมเจ็ดเก้าสี่โอ้โหมาสายไม่นั่งตรงเลยนะถ้าจะตัด อ่าจับอย่างนี้เนาะในชุดสายไม่นั่งนั่นแหละนะครับแล้วก็เก้าห้าเนาะ เก้าห้ามีไหมเก้าห้าไม่มีนะครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าลงอยู่ นะครับจะว่าไปแล้วเนาะ ในตัวเด่นนี้สามารถที่จะจับคู่หรือว่าจับสายไม่นั่งก็ได้คือกันสลับสายนั่งวินได้แหละเอ้า มาได้ไงเนี่ยสายไม่นั่งเลยเมื่อวานนะครับผมแล้วก็ปกติอ่ะเก้าศูนย์ห้านะสี่สี่อ่าสี่สี่มาอีกชุดนี้นะครับมีไหมอ๋อผมไม่ได้จับสี่สี่นะครับวันนี้ผมจับเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเนาะนะครับแต่ว่าสี่ลงนั่นแหละเก้าศูนย์ห้าเก้าเก้าลงก็สี่ลงเอ้านะครับศูนย์ห้าไม่มีแล้วก็ วี พี นะแปดศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดลงอยู่นะเฮมาชิกอ่ะเจ็ดลงอีกนะครับสำหรับเมื่อวานแต่จับคู่ไม่เข้าไปถึงแค่เจ็ดศูนย์นะครับแต่ว่าพี่ปก V ผมเน้นเจ็ดโอ้โหมาสลับสุดท้ายมารอบ วี พี นะเอามาในตัวเด่นนะครับ พี่ปก V มาอยู่นะนะครับแต่ว่านะพี่นี่ไปหลักร้อยสำหรับเด่นเจ็ดก็ทำเต็มที่นะสำหรับเมื่อวานนะนะครับแต่ว่าโอ้โหในตัวเด่นนี่เข้าสายไม่นั่งตรงเลยสำหรับพิเศษเมื่อวาน อ่ะนะครับก็ดีใจกับมาชิกด้วยนะครับสำหรับใครที่โชคดีเมื่อวานเนาะนะครับ วันนี้ตามกันต่อเด้อนะครับผมสำหรับแนวทาง เลขเด็ดฮานอยนะนะครับทางช่องทาง เบาที่เลขเด็ดเลขเด็ดเบาทีนี่แหละนะครับผมนะตามกันต่อ เลขเด็ดฮานอยนะครับผม คัดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะ นอยวันที่ยี่สิบเก้านะวันนี้ ทับ สิบสองทับหกแปดนะเป็นมัดรวมเด้อนะครับคัดคือเก้านั่นแหละ นะครับผมอันนี้มาชิกบางคนเพิ่งมาติดตามเพิ่งมาเห็นนะนะครับชมเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะมาชิกนะครับผมเออว่า ไปได้ไหมสำหรับแนวทางแบบนี้นะครับผมเนาะอ่ะมาดูตัวเด่นนะ ผมเด่นสามตัวนะนะครับผม วันนี้เด่นนี่นะนะครับ เจ็ดนะ แปด สี่นะนะครับสำหรับในตัวเด่นวันนี้เจ็ด แปด สี่นะครับผมอ่านะครับสามที่นั่งก็เจ็ด แปด สี่เมื่อวานมา สามที่นั่งตรงเลยนะครับในรอบพิเศษนะนะครับผมจะเปลี่ยนตัวเดียวเดี๋ยวมาเน้นนะครับสำหรับพี่ปกวีเนาะนะครับแล้วตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะ สองตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับอ่าเด่นเจ็ดนะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะเด่นเจ็ดในมาชิกและเด่นแปดอ่ะ แปดสี่ แปดห้า แปดหกลืมขีดนะครับแล้วก็เด่นสี่อ่ะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะนะครับสำหรับเด่นสี่นะครับเบิ้ลนะ เจ็ดเจ็ด แปดแปดสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับผมอ่ะตรงใจไหมตรงใจ แคปเลยนะครับ อ่าสำหรับแนวทางเบิ้ลนะอ่ะนะครับขีดกาสีแดงก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเน้นนะครับสำหรับอ่า ในชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับผมอ่ะเด่นเจ็ดนะนะครับอ่ามีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด สามนะครับสำหรับเด่นเจ็ดผมเน้นนะเจ็ดสามสามเจ็ดเด้อนะครับได้เด่นแปดอ่ะแปดสี่แปดห้าแล้วก็แปดหก เป็นห้าแปดนะแล้วเด่นสี่อ่ะสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะครับ อันนี้ที่สองนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะมาชิกนะครับทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดแล้วเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดสลับแนวทางเบิ้ลนะครับผมอ่ะแคปเลยนะครับสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วตามด้วยสามตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะนะครับผมเอา ล้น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  สามตัวเด่นเนาะ ทุกๆแนวทางถือว่าคัดหมดนะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับผมสามชุดนะ หนึ่งสี่ศูนย์ สองห้าหนึ่ง แล้วก็ สามหกสองนะครับสามชุดสามนั่นก็สามชุดอีกที่เก้านะเดี๋ยวผมมาเน้นนะครับเด่นตัวเดียววันนี้นะครับผมพี่ปกวีเนาะ อ่ะนะครับอ่าเมื่อวานนี้นะครับ ตัวเด่นผมสามตัวนี้มารอบอ่าพิเศษมาสามตัวตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเน้นที่นะครับ เนาะเจ็ดคือเก้านะบวก สามเนาะอ่ะตอนนี้นะครับอ่าเจ็ด เน้นเจ็ดไปก่อนช่วงนี้ในมาชิกเพราะเจ็ดหลายช่วงนี้นะนะครับอ่าพี่ปกวีนะนะครับผมอ่าตรงใจไม่ตรงใจแคบเลยนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่ด้วยนะครับสามารถที่จะตัดได้คือกันในมาชิกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเนาะเดือนเจ็ดแล้วเดือนแปดนะครับแปดสี่แปดห้าแปดหกเดือนสี่ก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็สี่สองนะครับผมเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดสลับแนวทางเบิ้ลวันนี้อ้าวนะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับยังไงขอเป็นวันดีๆใส่ฮิมาชิกทุกคนไปด้วยกันละกันนะครับขอให้มาในตัวเน้นในฮิมาชิกนะครับหรือจะมาเป็นคู่ก็ได้เนาะนะครับสำหรับสายนักบินก็ดูแล้วกันนะครับว่า อ่าโอเคไหมสำหรับสูตรนี้นะครับอ่าในตัวนี้ก็คือวงสีแดงบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับผมเป็นมัดรวมนะครับอันนี้คือสามไปนั่งเนาะหนึ่งสี่ศูนย์ สองห้าหนึ่งแล้วก็สามหกสองก็จะประมาณนี้ยังไงขอเป็นวันดีๆใส่สมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันกันสำหรับวันนี้ขอให้มาสองที่นั่งสามที่นั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็คันนี้คือขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันละกันยังไงขอเป็นวันดีๆใส่สมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันละกันสำหรับวันนี้โชคดีเป็นของทุกคนนะไปเจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ